เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ MOBYDICK Channel ตอนนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันในเกม Identity V แต่ว่าผมจะไม่ได้มาเล่นเกมให้ดูนะครับผมมีข่าวสารข่าวด่วนนะฮะเพิ่งจะเข้ามาประมาณสักครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะครับผมจริงๆผมเห็นก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่าตอนที่เรามาตัดคลิปเนี่ยมันผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมงนั่นเอง ก็คือจะมีทางด้านของกิจกรรมและชุดเข้ามาใหม่นะครับวันนี้ผมเลยจะพาทุกคนเข้ามาดูแล้วก็วิเคราะห์กันว่าจะมีตัวละครอะไรกันบ้าง โดยเว็บไซต์ 2 เว็บไซต์หลักๆฮะที่ผมจะดูก็คือเว็บไซต์รัสเซียและเว็บไซต์จีนนั่นเองฮะเริ่มต้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันที่เว็บไซต์รัสเซียกันก่อนสำหรับเว็บไซต์รัสเซียเมื่อเราเข้าไปแล้วฮะหน้าแรกจะเป็นภาษารัสเซียนะครับผมให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนิดนึงฮะเราจะเจอกับภาพโปรโมทรวมถึงคำอธิบายของเขากันด้วย โดยคำอธิบายจะเป็นภาษารัสเซียฮะแต่ผมจะขอทำการแปลเป็นภาษาไทย แล้วก็เดี๋ยวจะเรียบเรียงคร่าวๆฮะว่ามันจะเป็นประมาณไหนนั่นเองฮะกดคลิกขวาไปแล้วก็กดแปลเป็นไทยนะครับผมเมื่อไปแล้วฮะเขาบอกว่าสำหรับเซตนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องแต่งกายสำหรับวันครบรอบของเกมนะฮะก็คือครบรอบ 2 ปีเซิร์ฟเวอร์ Global นั่นเอง ในอนาคตอันใกล้ฮะจะมีเซตเครื่องแต่งกายเซตนี้ที่มีชื่อเซตว่า Golden Rose หรือว่าดอกกุหลาบสีทองนั่นเองฮะและรายละเอียดอื่นๆก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมมากมายฮะเว็บไซต์รัสเซียเป็นเว็บไซต์แรกที่ผมเห็นข้อมูลตัวนี้ แต่ผมสืบค้นแล้วต้นทางจริงๆแล้ว เว็บไซต์จีนมีการปล่อยข้อมูลนี้ออกมาก่อนแล้วนั่นเอง ดังนั้นเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปที่เว็บไซต์จีนนะฮะสำหรับเว็บไซต์จีนก็เป็นภาษาจีนอยู่แล้วฮะเดี๋ยวเราใช้แอปแปลภาษาได้เหมือนกันฮะเลื่อนลงมาฮะเราจะเห็นกับทางด้านของภาพโปรโมทเหมือนกัน มีคำอธิบายอยู่เหมือนกัน คราวนี้เดี๋ยวเราจะลองแปลดูฮะว่าเขาจะพูดว่าอย่างไรกันบ้างฮะโดยหลักๆแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าเซตนี้ฮะเครื่องแต่งกายเซตนี้จะเป็นเครื่องแต่งกายในวันครบรอบ 2 ปีของเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศก็คือไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์จีน มันก็คือเซิร์ฟเวอร์ global ของเรานั่นเองฮะจะมาเพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลดอกไม้นะครับผม และเขายังบอกอีกว่าเราจะส่งไปยังห้างสรรพสินค้าในวันที่ 14 มิถุนายน มันก็คือวันนี้นี่เองนะครับผม ซึ่งผมไปดูที่เซิร์ฟเวอร์จีนแล้วเซิร์ฟเวอร์ global แล้วยังไม่มีการปล่อยในร้านค้าแต่อย่างใด ดังนั้นอาจจะต้องรอกันไปอีกสัก 1-2 สัปดาห์นะฮะ คราวนี้เนี่ยผมมีการสอบถามไปทาง GM หรือผู้พัฒนาเกม Identity V นะครับผม ผมถามเขาไปแล้วว่าทางด้านของชุดเครื่องแต่งกายเซตนี้เนี่ยจะมาแบบสุ่มกาชา หรือจะมาแบบขายในร้านค้า ซึ่งตอนนี้คือเขาก็ยังไม่ตอบมาเพราะว่าเขาอาจจะกำลังยุ่งอะไรอยู่หรือเปล่านะครับผม แต่คือผมถามไปแล้ว หากผมได้ข้อมูลอะไรแล้วเนี่ยผมจะมาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแล้วกันว่าจะเป็นแบบสุ่มกาชา หรือจะมาขายแบบร้านค้านั่นเองนะครับผม คราวนี้เราจะมาดูกันที่รูปภาพเต็มๆกันบ้าง ว่าจะมีตัวละครอะไรกันบ้างนั่นเองฮะผมจะพาทุกคนไปดูกันที่มุมซ้ายบนกันก่อนนะครับผมจะเห็นอยู่ด้วยกัน 2 ตัวละครแต่ที่เห็นชัดๆ แน่ๆนะครับผมจะเป็นทางด้านของช่างเครื่องกลหรือ mechanic ฮะเขาอยู่เหมือนบนระเบียงฮะส่วนคนที่อยู่ด้านซ้ายมือของรูปที่เราเห็นเนี่ยผมไม่เห็นใบหน้าที่ชัดเจนฮะเพื่อนๆพอจะคาดเดาได้หรือเปล่าว่าจะเป็นตัวละครอะไร ถ้าเกิดคาดเดาได้ก็ช่วยบอกผมสักนิดนึงละกันนะครับผมตัวแรกเอาเป็นว่าเราโฟกัสกันที่ช่างเครื่องกลหรือ mechanic ละกันนะฮะก็จะมีความสวยงามอยู่เหมือนกันเป็นคล้ายๆกับชุด เพื่อเข้าไปดูโรงละครหรือว่า musical อะไรประมาณนี้นั่นเองฮะเราไปดูกันที่ตัวต่อไปฮะสำหรับตัวที่นั่งโต๊ะด้านหลังสุดเนี่ยจะเป็น demi หรือบาร์เทนเดอร์สาวนะครับผมถัดเลื่อนลงมาโต๊ะด้านหน้าใกล้เวทีกันบ้าง จะมีทางด้านของแมสไอหรือว่าลุงขี้เมานั่งอยู่ในชุดทักซิโดสุดเท่นะฮะแล้วก็มีทางด้านของทนายหนุ่ม lawyer สวมใส่ทางด้านของเสื้อคลุมเสื้อแจ็คเก็ตมีผ้าพันคอมีผ้าโพกคอนะครับผมแล้วก็มี gardener สาวชาวสวนนั่งอยู่ที่โต๊ะข้างๆกันด้วย มีทางด้านของเชิงเทียนนะวางอยู่นะฮะแล้วเราอาจจะเห็นทางด้านของขาหรือว่าเท้าของใครที่อยู่ด้านขวามือเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกหนึ่งครั้งแล้วกัน เมื่อภาพเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับผมเราจะเห็นภาพโพกหัวฮะเห็นภาพโพกหัวแบบนี้ก็น่าจะรู้อยู่แล้ว นั่นก็คือนักปรุงน้ำหอมหรือ perfumer นั่นเองนะครับผมก็ชุดของเขาก็จะเข้าธีมเกี่ยวกับการไปดูโรงละครนะครับผมหรือว่าเป็นละครเวทีอะไรประมาณนี้นั่นเองฮะแต่ใบหน้าของ perfumer เหมือนเธอกำลังคุยกับใครอยู่สักคนนะครับผมซึ่งคนที่เธอคุยด้วยจะอยู่ด้านขวามือของภาพ ซึ่งจากที่เราเห็นเนี่ยเราจะเห็นด้านหลังของหมวกเท่านั้น ดังนั้นเลยสรุปไม่ได้ว่าจะเป็นใครกันแน่ฮะที่นั่งคุยกับ perfumer หรือนักปรุงน้ำหอมอยู่นั่นเองนะครับผม คราวนี้ยังมีอีกหนึ่งตัวละครนะฮะที่เป็นระดับสีฟ้า และตัวตัวนั้นนั่นก็คือนักกายกรรมนั่นเองนะครับผมเขาจะแอบอยู่บริเวณหลังผ้าม่านของโรงละครนะฮะสำหรับภาพเต็มๆเนี่ยยังไงเดี๋ยวเราคงต้องรอทีมงานปล่อยภาพเต็มๆกันมาอีกหนึ่งรอบละกันนะครับผมอันนี้ก็คือคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นทางด้านของนักกายกรรมกันไปก่อนละกัน อีก 2 ตัวที่ว่าเด่นๆฮะอยู่บนเวทีฮะตัวแรกเนี่ยผมคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นแดนเซอร์สาวฮะชุดของเขามีความโดดเด่นมากๆ อาจจะเป็น skin ระดับสีม่วงก็เป็นไปได้นะฮะซึ่งโดยรวมรูปร่างหน้าตาของเธอค่อนข้างจะมีความสวยงามมากๆฮะเป็นชุดนุ่งน้อยห่มน้อยชุดนักเต้นของเธอชุดสีดำมีกระเป๋าสะพายข้างฮะมีการก้าวผมขึ้นไปด้านบนเลย บอกเลยว่าสวยงามมากๆ อีกหนึ่งตัวละครฮะตัวละครนี้ผมไม่มั่นใจเลยฮะว่ามันจะเป็นตัวละครอะไรไปได้ มองแวบแรกผมนึกว่านักกายกรรมนะครับผมแต่ว่านักกายกรรมมันก็มีอยู่แล้วตัวที่หลบอยู่หลังผ้าม่านถูกต้องไหมฮะหรือว่าจะเป็นคาวบอยเป็นไปได้หรือเปล่าฮะแต่ว่ามันก็ไม่มีแส้อีก หรืออาจจะเป็นทางด้านของนอร์ตันหรือโปรสเปกเตอร์อันเนี้ยมันอยู่ที่การคาดเดาล้วนๆเลย มันเดาออกยากมากๆฮะแล้วเพื่อนๆล่ะฮะคาดการณ์ว่าตัวเนี้ยน่าจะเป็นตัวอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย เพราะว่าตัวผมเองก็ไม่ชัวร์ส่วนเว็บไซต์ฝรั่งเนี่ยที่มีการคอมเมนต์กันเนี่ยมันก็ไม่ชัวร์เหมือนกันครับเพราะมันเป็นการคาดเดาทั้งนั้น โอเคฮะเราหยุดเถียงกันเรามาดูกันที่ skin ไฮไลท์กันบ้าง skin นี้คาดการณ์ว่าเป็น skin ระดับสีทองแน่นอน และจะเป็นชุดของราชินีเลือดหรือแมรี่ของเรานั่นเองฮะเธอจะมีการทำผมม้วนๆอยู่บริเวณด้านท้ายทอยของเธอ มีการสวมใส่มงกุฎสีขาวฮะชุดของเธอฮะจะเป็นชุดพลิ้วๆเป็นชุดกระโปรงเป็นชุดเปิดไหล่ฮะสีขาวตัดด้วยสีทอง มีการสวมใส่ถุงน่องฮะแล้วก็มีการกรีดไม้กรีดมือค่อนข้างจะสวยงามมากๆไม่น่าจะเป็นตัวละครอื่นไม่น่าจะใช่สาวกแมวไม่น่าใช่เกอิชาแน่นอนต้องเป็นแมรี่ตัวเดียวเท่านั้นฮะและนี่คือภาพโปรโมทภาพเดียวที่มีการปล่อยออกมาเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยย้ำอีกหนึ่งครั้งฮะคลิปนี้ผมใช้ความคิดและความคาดเดาของผมคนเดียวเท่านั้นนะครับผมหากผิดพลาดอะไรขออภัยมาณที่นี้ด้วยเพราะว่าทีมงานเขายังไม่ปล่อยทางด้านของรายละเอียดเต็มๆมานั่นเองนะฮะวันนี้ก่อนจากลากันไปฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม MOBYDICK Channel ไว้ด้วยวันนี้ลาทุกคนไปแล้วจริงๆบ๊ายบายสวัสดีครับ